ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เนาะเราจะมาพาดูต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้ มะพร้าว เห็นไหมคะ มันก็จะมี เป็น เขาเรียกว่าอะไร ต้นมันค่ะลำต้นมันจะใหญ่เนาะ แล้วก็มีใบ เนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยที่จะมาให้ดูก็คือวันนี้ก็คือเมล็ดเขานะคะ แล้วก็ฝัก ดอกเมล็ดเขา อันนี้คือดอกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกมะพร้าวเนาะที่ยังไม่เห็นเมล็ดชัดนะคะ ส่วนข้างๆเห็นไหมคะ เมล็ดเขา มันจะมีสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อันนี้ถ้าเขาแก่แล้วอะเขาก็จะดีดออกมาเอง ดีดออกมาจากฝัก จากอะไรนะคะ จากดอกเขาเองนะคะ ทีนี้เราอยากได้เมล็ดเขาเราก็ต้องหา อะไรมาครอบเนาะ เมื่อกี้ก็ไปเอาไอ้เนี่ยค่ะ ถุงซิปล็อกเล็กๆเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอามาครอบ เขาเลย เวลาเขาดีดเนี่ยเขาก็จะได้มาอยู่ในถุงซิปล็อกนี้นะคะ อันนี้เนาะลองดูสังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะเมล็ด นี่เนาะมันมีบางอัน ที่ยังเขียวๆอยู่เห็นไหมคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอก ข้างๆ เห็นไหมคะดอกที่ยัง เมล็ดยังใช้ไม่ได้เนาะ นี่เนาะ ให้ลองสังเกตต้นเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะมีต้นน้อย เนี่ยเนาะมันก็จะเป็นแบบทรงสวยบ้างทรงยาวบ้างทรงแบบ อ้วนได้ทรงสวยอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนต้นนี้ไม่รู้โดนอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยใบเขาเปลี่ยนสี แล้วก็มีจุดๆน่าจะเป็นพวกตระกูลเพียหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลองหายามาฉีดดู เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านไหนรู้ก็ บอกมาหน่อยนะคะว่าคืออะไรแล้วก็ต้องทำยังไง แต่อันนี้เดี๋ยวจะลองหาดูแล้วก็ หายามาฉีดดูนะคะต้นนี้ก็มีดอกเหมือนกันเห็นไหมคะ นี่เนาะ นี่ค่ะนี่ก็เลยมะพร้าวเยอะก็เลยเอามา จัดเป็นสวนอย่างนี้ก็สวยดีนะคะ นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงสวยเนาะแล้วเขาก็มีแตกมาอย่างนี้ด้วยนะคะข้างๆเนี่ย นี่เนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามา ไอ้นี่กันดีกว่า เอาถุงครอบไปเลย นี่ ก็ครอบไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็ถ้าเขาดีด มันก็คงจะอยู่ในถุงนี่แหละค่ะ เนี่ยเนาะ ก็เดี๋ยวเรา รอดูเนาะ ว่ามันจะดีดออกมาจริงไหมเนาะ แล้วเราจะได้เม็ดหรือเปล่านะคะ จากการลองเก็บครั้งแรกนะคะ ปกติก็ปล่อยมันไปเลยไม่ได้สนใจนะคะ เมล็ดมะพร้าว เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเก็บยาก แต่อันนี้ไปเจอมาว่าเขาทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูผลกันเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะได้เมล็ดไหมนะคะ อันนี้ผ่านไปแป๊บเดียว เห็นไหมคะ เนี่ย ทำไมเขาดีดมา ตอนแรกก็ไม่ดีดเนาะ อยู่เป็นฝักอยู่ดีๆเนาะ พอเราเอาถุงไปครอบ อันนี้ไม่ได้เอามือไปแกะไปอะไรแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ครอบปุ๊บ เนี่ยก็มีเมล็ดออกมาเลย เนี่ย 4 เมล็ดแล้วอะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ มีช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาดีดออกมา เรามาครอบถูกจังหวะพอดีหรือเปล่าคะ หรือยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ ตอนแรกก็อยู่ของอะไรเขาเรียกว่าอะไรเม็ดเขาก็อยู่ดีๆอยู่เนาะ พอครอบปุ๊บดีดมาเลย จะดีดมาอีกไหมเนี่ย ได้มา4 เม็ดเลย เนี่ยดีดมาจริงๆด้วยค่ะ อันนี้ก็ผ่านมานานเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เขาดีดไปเนาะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ หลุดไอ้เม็ดสีน้ำตาลมันหายมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาดีดออกมาจริงด้วยค่ะ เนี่ยเนาะ เราก็ได้เมล็ดแล้วนะคะเนี่ย ออกมาเลยดีกว่าเนาะ มันไม่มีแล้วอะ อ๋อ ยังมีอยู่ 2 เม็ด ไอ้ที่เขียวๆตอนแรกคิดว่าเป็นที่เขายังไม่แก่นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็คืออันจากเมล็ดเขานั่นแหละค่ะ ที่เขาดีดออกมาเนาะ เนี่ย เหลืออีก 2 เม็ดตรงนั้น ก็ครอบไว้ก่อนละกันเนาะ รอให้เขาดีดออกมาให้หมดนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้เมล็ดมะพร้าวทะเลทรายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยลองไปทดลองปลูกอีกทีนึงนะคะ ยังไม่เคยเพาะเมล็ดมะพร้าวทะเลทรายเลยค่ะ สำหรับการเก็บมะพร้าวทะเลทรายวันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ยังเหลืออีก 2 เมล็ดเนาะ ก็ให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ รอให้เขาดีดมาให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเก็บไปอีกทีนึงค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ